สวัสดีค่ะ อยู่กับออยยานวีคุปตาเวทิน กับรายการสุขภาพดีชีวิตดี Health Me Up ค่ะ ร้อน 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 นี่ทุกคนเคยเรียนมาเหมือนกับออยใช่ไหมคะว่าเมืองไทยเนี่ยมีด้วยกันสามฤดู ฤดูร้อน ฤดูฝน แล้วก็ฤดูหนาว แต่ไงตอนนี้มันมีแต่ฤดูร้อนล่ะคะเนี่ย โอ้ นี่มันอุ่นไอจากนรกหรือว่าแดดเมืองไทยกันแน่คะเนี่ย คิดดูนะคะว่าแดดแรงไม่แรงขนาดไหน เราตากผ้าแค่ไม่กี่นาทีผ้าก็แห้งแล้วค่ะ มันร้อนมากๆเลยค่ะ การที่เราตากแดดมากๆเนี่ยสิ่งที่เห็นอย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือผิวของเราค่ะ ผิวของเราก็จะคล้ำเสีย จะให้ขาวยังไงไหวล่ะคะ ไหนจะฝ้ากระจุดด่างดำ โอ้ แค่เท่าที่ยกตัวอย่างมาเนี่ย ก็มีแต่ข้อเสียแล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่จริงๆแล้วแสงแดดก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ ถ้าเราได้รับแสงแดดในช่วงเวลาแล้วก็ปริมาณที่เหมาะสม ก็จะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของเรามากเลยทีเดียวค่ะ เพราะแสงแดดประกอบไปด้วยรังสีต่างๆ และรังสีที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของเรานั่นก็คือรังสีอัลตราไวโอเลตค่ะ แบ่งได้เป็น ยู วี เอ ยู วี บี และ ยู วี ซี ยู วี บี ช่วยทำให้ร่างกายของเราผลิตวิตามินดี และวิตามินดียังช่วยให้เราสามารถดูดซึมแคลเซียมได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งวิตามินดียังสำคัญต่อระบบเม็ดเลือด และระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราด้วยค่ะ การสัมผัสกับแสงแดดหรือว่ารังสี ยู วี ในปริมาณที่เหมาะสม ยังจะช่วยบรรเทาอาการจากโรคผิวหนังบางประเภทได้ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น โรคกลาก โรคเกลื้อน โรคสะเก็ดเงิน โรคด่างขาว และโรคดีซ่านในเด็กแรกเกิดค่ะ แต่ว่าต้องเป็นแสงแดดอ่อนๆนะคะ ไม่ใช่สัมผัสโดยตรงจากแสงแดดนอกบ้านหรือว่านอกตัวอาคาร เพราะว่าแบบนั้นเนี่ยมันจะแรงเกินไปสำหรับเด็กแรกเกิดค่ะ เคยได้ยินที่หลายๆคนบอกไว้ไหมคะว่าการที่เราออกไปรับสายลม รับแสงแดด มันจะช่วยทำให้ร่างกายของเรารู้สึกผ่อนคลายได้มากยิ่งขึ้น นั่นก็เป็นเพราะว่าในแสงอาทิตย์มีสารสื่อประสาทชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าซีโรโทนินค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสารแห่งความสุขนั่นเองค่ะ ช่วยทำให้เรารู้สึกถึงพลังงานในร่างกาย ความสงบ มองโลกในแง่บวก มีสมาธิดียิ่งขึ้นและยังช่วยทำให้นาฬิกาชีวภาพของร่างกายเราทำงานได้อย่างปกติด้วยค่ะ เพราะว่าเมื่อดวงตาของเราได้รับแสงอาทิตย์ มันจะสามารถตั้งนาฬิกาชีวภาพในร่างกายของเราได้ค่ะ ส่งผลต่อการนอนหลับในเวลากลางคืน และการตื่นนอนในเวลากลางวัน แต่ถ้าหากเราแทบจะไม่ได้รับแสงอาทิตย์เลย ก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาในเรื่องของการนอนหลับได้เหมือนกันนะคะ แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าการสัมผัสกับแสงแดดหรือว่าแสงจากหลอดไฟ ซึ่งเป็นแหล่งก่อกำเนิดรังสี ยู วี มากจนเกินไปนั้น อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อผิวหนัง ดวงตา ระบบภูมิคุ้มกัน และยังอาจเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดโรคลมแดด หรือ heat stroke ได้ด้วยนะคะ ช่วงเวลา สิบโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น จะเป็นช่วงเวลาที่มีรังสี ยู วี ในแสงแดดเข้มข้นสูงสุด เราไม่ควรที่จะสัมผัสกับแสงแดดโดยตรงในช่วงเวลานี้ค่ะ และช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะสามารถสัมผัสกับแสงแดดได้ จะเป็นช่วง หกโมงเช้าถึง แปดโมงเช้าค่ะ เพียงวันละ ห้าถึงสิบห้า นาที ก็เพียงพอแล้วค่ะ กับการได้รับวิตามินดีจากแสงแดดค่ะ แต่ว่าถ้าหากเรามีความจำเป็นที่จะต้องอยู่กลางแดดแล้วก็อย่าลืมสวมหมวก แว่นตากันแดด ทาครีมกันแดดที่มี เอส พี เอฟ สิบห้า หรือว่ามากกว่านั้นให้เหมาะสมกับกิจกรรมในแต่ละวันของเรานะคะ ทาก่อนออกแดด สามสิบ นาที และควรทาทุกๆ สอง ชั่วโมงค่ะ แสงแดดมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียขึ้นอยู่กับปริมาณที่พอดีและเหมาะสมค่ะ แต่ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ อ้อยเป็นห่วง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อได้รับชมคลิปของเราก่อนใครด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากดูคลิปต่อไปด้วยนะ